โอเคครับวันนี้เราจะมาเล่น map ที่แย่สุดในเกมของ Minecraft กันเลยนะครับผมซึ่งทุกคนนะครับจากที่รู้ว่านี่คือ map ที่แย่สุดก็อย่าลืมอย่ากระทืบไลค์นะครับผมกระทืบไลค์นะครับผมขอคลิปนี้ไลค์ถึง 500 นะครับโอเคครับผมโอเคไปดูเลย map ที่แย่ที่สุดเลยนะผมเขาว่ากันว่า map นี้เป็น map ที่แย่ที่สุดครับ นิโก้ฉันขอโทษนะที่ไม่ได้บอกว่าอะไรเนี่ย player said that forum ว่า map เนี่ยความจริง map เนี่ยมันไม่ควรเล่นนะแล้วมึงคิดจะแหกกฎแล้วเล่น map นี้อีกเหรอ ขอโทษแล้วกันโอเคไม่เป็นไรหรอก เพียงแค่นั่นอีกครั้งแล้วกันโอเคมันเป็นสิ่งที่เยี่ยมมากโอเคได้เวลาที่จะเริ่มแล้วนะโอเคครับตอนนี้ฉันยังไม่ได้ทำให้ map นี้สำเร็จเลยโอเคใช่มันยังไม่สำเร็จมันไม่ใช่ map ที่สำเร็จโอเค map นี้จะถูกจบในรวดเร็วโอเคใน เริ่ม map ดีกว่าใน3 2โอเคฉันคิดว่านายควรจะกดปุ่ม ready เองนะเรากดปุ่ม ready ครับ ลองใหม่รอบแล้วกันอันอาจจะสำเร็จแล้ว ready ไปอุ้ยได้แล้วครับผม เอาระวัง เชี่ย อะไรเนี่ย ขอโทษนะคุณลืมไปว่ามันมีทะเลทรายอยู่โอเคถ้าเกิดนายอยากให้มันรีบก็กดตรง go ahead เดน คุยแบบที่เหี้ยจริงๆ <laughs> โอเค นิโก้ the pro โอเคเยอะมากคิดว่ามันคงอาจจะไม่ดีนะถ้าเกิดนายจะถูกทรายกบหัวโอเคฉันหวังว่าเดี๋ยวฉันจะกลับมานะอย่าทำอะไรที่มันพิเรนพิเรนเลยเป็นแบบที่เหี้ยจริงๆปิดปุ่มเต็มหมดเลยกูกดปุ่มเล่นได้ไหม กดปุ่มเล่นแม่งเลยไม่มีอะไรเลยเหรอปุ่มเหี้ยพวกเนี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ต้นไม้อะไรวะ เอ้า เอ้ยเดี๋ยวบล็อก error มาครับผมนะผมว่าเราต้องเอาแล้วสรุปมันจะให้เอาเราบล็อกนี้ไปวางไว้ตรงไหนเนี่ยนี่คือจุดมุ่งหมายของที่ผมต้องการนะผม ต้องการให้เราบล็อกวางไว้ตรงไหนตรงนั้นป่ะเฮ้ยตรงนั้นโอ้งั้นมันเป็น เจ้า command block ครับผมว่าผมเอา command block วางไว้ตรงนี้ไหมโอเคแล้วผมก็ได้บล็อก error มาเพิ่มอีกอันหนึ่ง ก็ต้องเอาวางไว้ command block นั้นใช่ไหม โอเคเอาJava Socket Map Crash อ๋อ Map Crash ด้วยนะเวนเอ้ยอ่ะ back to center screen Minecraft Single Player Multiplayer Minecraft Realm Option Quit Game Single Player Multiplayer Realm Option Quit Game สำหรับคุณกำลังออกเกม กำลังปิดเกมอยู่นะ เฮ้ยฉันกลับมาแล้วเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยโอ้ใช่กูเพิ่งปิดเกมไปเลยอ่ะมันไม่น่าจะมีอะไรซีเรียสหรอก What มึงทำอะไรของมึงเนี่ยเอา ผม in back room กูไม่รู้อะ map มึงมีปัญหาไม่มึงอะมีปัญหาเอาชิบกาย เดี๋ยวก่อนนะ มึงเปิดมันใช่ไหมเนี่ยโอ้พระเจ้า ไม่ฉัน จำไม่ได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเป็น map แย่จริงครับแม่งไรแบบ ไรนั่นจริงๆเลย ไรกับความไร้ความรับผิดชอบมากๆเลย map เนี้ย map ที่แย่มากเลยครับผม worst ผม บอกว่า worst แบบจริงๆครับเอ้าโอเคคุณมาที่นี่แล้วคุณจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น map นี้ถูกสร้างโดยนิโก้อะไรเนี่ย unlink โอ้ใช่ unlink click here to check my map out spam Never because you suck เออ fuck กูเก็ไปกู Never because you suck เป็นแปลว่า ไม่ผมจะไม่ดู map ของมึงเพราะมึงไม่ map มึงไม่กากอะไรอย่างเงี้ยเออ นะครับมันก็ฆ่าตัวผมเลย อ้าวสวัสดี ผมคือนิโกโป เซิร์ฟเวอร์พังแต่คนยังอยู่ที่นี่อยู่ ผมพยายามที่จะติดต่อคุณด้วยป้าย แล้วเซิร์ฟเวอร์มันจะ restart ผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไง แต่ว่าได้โปรด please please what โอว่าไง ว่าข้างล่างนี้มันต้องมีของแหละใช่ไหมที่จะให้ผมแบบว่าเป็น นั่นได้เป็นตัวเป็นตนได้ นี่ป่ะ นี่ไง ผมว่าเชียวมันต้องมีของให้ผมครับ นี่ไง โอเคครับผมเดินไปจุดหนึ่งมันจะมีของให้ใช่ไหมผมว่าเราต้องไป Ender Pearl ขึ้นไปข้างบนนั่นเว้ยขึ้นไปข้างบนในตรงไอ้นั่นน่ะไอ้สีเขียวอะโอเคเราไป Ender Pearl ขึ้นไปข้างบนครับ เอาเราปา fail อะ โอเคครับเราจะปาไงให้มันไม่ fail อย่างเงี้ย เออเอากูตายเฉยเลย Ender Pearl กูไม่ fail สิ ใครเสีย Ender Pearl สองทีว่าผมควรจะไปยังไงให้มันตรง โอเค ผมปาตรงแล้วครับ โอ้เซิร์ฟเวอร์ restart button อยู่นี่กำลัง restart เซิร์ฟเวอร์งั้นนะงั้นนะเซิร์ฟเวอร์ปิดแล้วแปะอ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 ะงั้นเออ โอเค นิโก้จอยเกมอีกรอบหนึ่งโอ้ ผมกลับมาแล้ว โอ้ สุดยอดไปเลย Ender Pearl ที่ฉันทิ้งไว้ในกล่อง มันสุดยอดไปเลย แล้วก็ อะไรเนี่ย เอิมคุณชอบไหม กูว่าโอเค โอเค งั้น ขอบคุณที่เล่นแบบนี้ map เหี้ยๆสุดจบลงแล้ว แค่นี้เหรอ แค่เนี้ย โอเคครับ ผมให้ map นี้เป็น map ที่แย่ที่สุดที่ผมเคยเล่นมาเลย โอเคครับผม map นี้เป็น map ที่แย่มากๆครับ นะครับผม โอเคครับ อย่าลืมจะกระทืบไลค์นะครับ โอเค see you again เจอกันครับ bye.